ถึงทีนี้ก็ถามกูเอาเนื้อกี่โล ว่ากูไม่เอา กูเอาผ้าลาย
เห็นแต่ว่าไม่นานตายโหง
ว่าหัวมันยังอ่อน ก็แค่ไหนเอา ก็ว่าต้มไม่นานก็เปื่อย ดูโครงกันหาย
เห็นว่า 15 วันมาแรง 15 วันมาแรง
ไม่จ่าย ว่าถ้าไม่จ่ายตังค์รถ 15 วันก็มาแรง
โอ้ แล้วเกิดมาจนนะเท่งนะต้องทนลุ้น เกิดมาจนแล้วนี่เราต้องทนลุ้น ซื้อข้าวทุนเพราะเบอร์หุ้นต้องนั่งเอิด ฉีกตาแกรกมันเริ่มแดกเด็กตู้เปิด ว้าวไปเติร์ดถึงตู้ปิด แกปิดกันไม่ตก แต่ละเดือนกูหมดไปไม่ใช่ร้อย ไม่ใช่น้อย
อ๋อ
แต่ละเดือนกูหมดไปไม่ใช่น้อย น้ำตาย้อยวันหนึ่งหนึ่งเท่ง ได้สักครึ่งขัน ตก 10 บาทได้ 700 น้อยใจครัน เมียดังลั่นเบื้องแตก แหกร่องปู ซื้อไอ้ร้อยก็เบอร์หุ้น เบอร์หุ้น นี่ดีว่าการดิดก็ยังไม่รู้จักตีในเวลานี้ แต่ที่อื่นวันนี้ระบาด เบอร์หุ้น เจอยากตามใจเบอร์หุ้นว่าเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่ก็เจอไม่ตก เจอไม่ตก ไม่รู้โบกันดิดตกมาแต่กูลำบาก ฮันเรียกวดคนนู้ 239 239 แม่มจริงกูจับตกแล้ว 239 มัน ฮัน ก่อนที่ว่าโบใกล้เบอร์อีมานกูรบกับเมีย รบกับเมีย รบกับเมีย ตึงกูเข้าไปจัดเมีย แต่ว่าเมียมันถืออีโต้อยู่ในมือ ถ้ามันไม่ถืออีโต้ตก
อ๋อ
มึงเข้าไปจัดเมีย ตึงเมียด่า
เมียว่าพรือ
เมียว่าถ้าแน่จริงเดินมาสักสองสามก้าวมาที แต่ไซมึงไม่เดินก็ไปก้าวไปได้ถืออีโต้อยู่ ถ้าไม่ถืออีโต้สองสามก้าวเหม็นแป๊กๆ อัน จัดต่อกัน งวดนี้ก็ไม่ตกแล้ว งวดนี้ ออกไอ้ร้อย 387
อ๋อ
กูควันว่านายห้างคอยพา 38 มาให้เจ็ดบอก กูซื้อ 38 หรอก สวย แม่เฒ่ามาขอไปจะบอกนะ
อ๋อ
อันนี้ที่จริงถ้าแม่เฒ่าไม่ขอ 387 แม่เฒ่าก็ไปบอก พาไปนั่งปอกบนเรือน ติดเจียเหลี่ยมนี่กูหักแลตอนหนึ่งดิบ ไอ้ร้อยอย่างเดียวล่ำ เห็นว่า 38 แล้วกันราคามัน 38 ติดแบบ กูบอกหรือว่าเจ๊ที่มาล่ะ บายไต ซื้อเบอร์ก็ไม่ตก ไม่ตกแหละ หนังให้คลายเครียดคืนนี้ หนังน้องเดียว แน่นอนเจอ หรอยให้กำลังใจกับน้องเดียวกันคืนนี้ โอ้ มามาก มากันมาก ขอบคุณเป็นอย่างสูงกับทุกคนทุกท่าน แม่ถามว่ามีโอกาสที่เปลี่ยนได้มั่งมาหนู แต่ว่าเราเปลี่ยนเอาลูกตาอื่น ไอ้นี่ก็ได้เหมือนเนี่ย แต่ว่าเขาให้แล้ว แต่กูไม่ต้องเอา เขาให้อยู่สองหน่วย เคยให้กัน ที่เหนือกลองนู่นแกเป็นอัมพาต คนที่แต่งเพลงรักน้องต้องสามหน แกว่าไว้ก็ไม่ใช่ได้เห็นเลย แกนอนอยู่แต่ในเรือน ให้กูสักข้าง ถึงที่กันดิดนี่ก็พี่เล็ก พี่เล็กให้ พี่เล็กพรรคพวกปะเจ้า พรรคพวก ให้ข้างหนึ่งกัน แกว่าแกรัก ให้มึงสักข้าง ได้มาแล้วข้างนึง แต่ใจมันปาไปนั่นแล้ว ก็ไว้ไม่แล้ว ไอ้ร้อยเกือกนะ เกือกเปลือ พี่เล็กให้จริง พี่เล็กให้จริง แต่ใจไม่ใจ กูไม่รู้ป้า ใจถ้ากลัวไอ้บอดเร่งว่านี้ กูใจไปแล้วไม่ได้เห็นเลยหรือมัว แต่นี่เห็นอยู่มั่งไหมก็ไม่เห็น ทีแรกตอนนี้ก็บอดสนิทอยู่แล้ว โตก็จะนมก็ไปแล้ว นั่น มึงว่านายหนังนี่ถ้ากูไปเห็นแล้วจริง ไม่ใช่ใครสู้ข้าวแก่ บุลูกกูเราไปตาย บุลูกกูไม่สู้ข้าวแก่ กล้องมันถ้ากลัวคุยตามมัน กล้องกูไม่เคยเห็นเลยมาตั้งชีวิต พอเห็นวัว ไอ้รอบุดี บุนี่ว่าลูกแมว แม่มข้าไปกอดวัวแทงตายก่อนนะกู อัน ลำบากเลยไม่เห็นนี่ ลำบากอีตาย เฮ้ย
ปลา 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 ปลา
ก้อยเรื่องไอ้ดิ๊ก ก้อยก็ไอ้ดิ๊ก มาหน่อย มาดู มาตาดิ๊กมา มา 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 ดูมาแต่น้อย เพื่อนไอ้เก่งนี่เป็น ซอยอันเดียวมันโอบ อ๋อ เหนื่อยอยู่ มาหน่อยดิ๊ก ปลา ปลา ปลง ปลง แต่ได้ก็ปลาปลงปลง ไอ้ได้เด้งปลาปลงปลง ปลาลูกปุง อ๋อ ปลา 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 ปลงปลง รอยของเขาได้